เป็นอย่างไรบ้างนะ The Tower ขึ้นมานะ Queen of Cups อืม The Tower เหมือนคุณเพิ่งมีปัญหากันไปหรือเปล่านะคะ กับคนรักนะ หรือบางคนมีการจบกันไปแล้วนะ จบกันไปแล้วในความสัมพันธ์ก็ได้นะ แล้วคุณก็มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่คุณเหมือนกับก็ยังคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆที่เสียไปก็ได้นะคะ นะ ตัวคุณเองอ่ะมีเสน่ห์นะ เออ มีคนเข้าหานะคะ แต่คุณแบบไม่ได้สนใจ คุณยังนึกนึกถึงแต่ความรักนะคะ ครั้งเก่าที่จบไปแล้วนะคะ เสียไปแล้วก็ได้นะ ขอดูค่ะความรักของคุณนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นยังไงบ้างคะ สิบดาบ โอ้โห ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ เหนื่อยท้อนะคะ เจ็บปวด หยุดความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ สามดาบ มีการเสียใจ เสียความรู้สึกกันเกิดขึ้นนะ เอ่อ มีความวิตกกังวล เครียดนะคะ รู้สึกไม่สบายใจนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ ไม่พัฒนา ไม่ก้าวไปไหน ช้านะคะ เหนื่อยนะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ บางคนก็อาจจะมีการคบซ้อนด้วยนะ ขอดูค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ คนคนนี้ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน ดูเหมือนเขายังเจ้าสำราญเนาะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Hangman เก้าดาบ เขาก็เครียดเช่นกันนะ The Empress คุณยังเป็นที่หนึ่ง คุณยังเป็นคนในใจ คุณยัง คุณยังเป็นคนที่เขารักเขาแคร์อยู่นะ อ่า แต่เขานิ่งนะคะ เขาก็ยังคิดมากเรื่องของคุณอยู่ เขาอาจจะแสดงออกเหมือนประมาณว่าเขาโอเคนะคะ เขาไม่เป็นไร แต่จริงๆเขายังแอบเครียด แอบคิดอะไรมากมายนะคะ ยิ่งเวลาก่อนนอนเนี่ย คิดมากคิดเยอะนะคะ คิดวนคิดซ้ำอยู่อย่างนั้นแหละนะ เขายังรักคุณนั่นเองนะ คุณล่ะคะยังรู้สึกยังไงกับเขา สองถ้วยคุณก็รักเขานะ เออ ตัวคุณก็รักเขาอยู่นะ อาจจะมีการเว้นระยะห่างกันไปแล้วแหละนะ ยังอาจจะยังเห็นนะคะ เห็นชีวิตของกันและกันอยู่ก็ได้ในบางท่านบางคนไม่ได้บล็อกกันนะ คุณยังอยากปรับความเข้าใจ คุณยังอยากให้อภัยเขานะ มีชาวธนู ชาวราศีพฤษภนะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ The Chariot อืม นกมองว่าคุณ คุณยังรัก ยังอยากให้อภัยเขานะคะ ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ อ่า ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณล่ะคะ มีอะไรบ้าง The Emperor นะคะ คนคนนี้อีโก้สูงนะคะ อีโก้สูง นิ่งเงียบ เย็นชานะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ คนในเครื่องแบบนะคะ เป็นทหารราชการตำรวจนะ ทำงานเกี่ยวกับการเมืองก็ได้นะ เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกว่าเขารักคุณอยู่ เออ แต่อีโก้ก็ค้ำคอเหลือเกินนะคะ หนึ่งเหรียญนะ เขายังมีความรักความรู้สึกที่ดีให้กับคุณ เขาอยากขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณมอบให้มันคือโอกาสที่ดีนะคะ ขอดูค่ะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ คนคนนี้ The Star นะ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ Page of Pentacles นะ เอ่อ มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์ก็ได้นะ คนคนนี้ เอ่อ เขาจะทำอย่างไรต่อไป เขายังรักยังรู้สึกผูกพันกับคุณนะคะ เอ่อ เขายังทำใจไม่ได้ เหมือนเขายังอยากที่จะปรับความเข้าใจกับคุณณตอนเนี้ย อืม อยากติดต่อคุณมาค่ะ ถามว่าจะทำยังไง น่าจะติดต่อคุณมาแหละนะ คนเก่าของคุณคนนี้นะ คนที่มีการจบกันไปนะคะ หรืออาจจะมีการนิ่งเงียบกันไปนะคะ ในบางท่านบางคน ค่ะ ขอดูค่ะว่า เอ่อ ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นเช่นไรคะ The World นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะ อ้าว จะได้วนกลับมาอีกนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ชื่อ Strength นะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณและเขายังจะได้เจอกัน ยังจะได้คุยกัน ได้เคลียร์กันอยู่อีกครั้งหนึ่งนะ ในความสัมพันธ์นี้ ว้าว สองเหรียญการกลับมา ไพ่การกลับมาขึ้นถึงสามใบนะ The World คุณและเขาน่าจะเป็นคู่แท้กันแล้วแหละนะ คือ เอ่อ บางคนนะคะนกรู้สึกว่าถ้าไม่ ไม่ได้แบบเป็นเรื่องรักสามเศร้าทำร้ายจิตใจอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของอุปสรรคในความสัมพันธ์นะ ที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะยากนะคะ มันอาจจะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ คนอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับระยะทางนะคะ หลายๆหลายๆอย่างทำให้คุณและเขาไม่ได้ไปต่อในความสัมพันธ์ นกมองว่าคนคนนี้เขาจะกลับมานะคะ ด้วยความที่คุณและเขาน่าจะเป็นคู่แท้กันแหละ ถึงต้องมีการวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณและเขานะ จะกลับมาเป็นความรักที่มั่นคงให้กันและกันนะ จะไม่ปล่อยกันไปไหนอีกแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ เขาจะทุ่มเทความรักที่มีทั้งหมดให้กับคุณนะ เขาจะจริงจัง เขาจะชัดเจน เขาจะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคที่มีในความสัมพันธ์อีกต่อไปนะคะ คนคนนี้นะ ขอดูสิคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ ชาวธนู ชาวธนูค่ะ ขอดูหน่อยว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะ มาแล้วมาแล้วนะคะ คนคนนี้นะ เขาจะเข้ามานะคะ เขาจะกลับมาเพื่อเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะ หมายถึงว่าถ้าก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนก็ตามนะคะ การกลับมาครั้งนี้จะเป็นความรักที่อบอุ่นหัวใจนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะคะ คุณและเขาเป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตนะคะ นะห้าถ้วยคนที่คุณยังคิดถึงอยู่ตอนนี้นะ คนที่คุณเสียใจกับเขาอยู่ตอนนี้อืมคุณคุณกำลังเครียดถึงเขาอยู่เนี่ยนะ เขาจะกลับมานะคะไพ่บอกไม่ต้องเครียดนะคะ ไม่ต้องคิดมาก คนคนนี้จะมาอยู่แล้วนะ อืม คุณยังรักยังยังผูกพันกันมากๆอยู่นะคะ ทั้งเขาและคุณนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นี่เป็นพลังงานรวมนะทุกคนนะ แล้วก็การที่เราจะรอใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราก็ควรจำกัดเวลานะคะว่า เขาอะจะกลับมาไหมนะคะ กี่เดือนนะคะ เขาไม่กลับมา หนึ่งปีนะคะ เราจะเรารอได้ขนาดไหนนะคะ เราก็จำกัดเวลาให้กับให้กับตัวเองนะ เพราะคนเราก็เนาะ เราก็จะต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะคะนะ เอ่อ ถ้าเขาใช่เขาก็จะกลับมาหาเรานะคะ คนคนนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังทุกการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเรานะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่อยู่เป็นเพื่อนกันเสมอมานะ ยังไงนกก็ขอให้ทุกคนเจอกับความรักที่ดี แล้วก็คู่ควรกับเราค่ะ มีสุขภาพที่ดีกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ